มาต่อกันที่อีกหนึ่งกลยุทธ์ในการทำธุรกิจนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าบรรดาผู้บริโภคในยุคปัจจุบันนั้นฉลาดเลือกกันมากขึ้นหลากหลายธุรกิจเองก็ต้องปรับกลยุทธ์และก็ทำผลิตภัณฑ์ให้ตรงใจกับลูกค้าและมีความคุ้มค่ามากที่สุดนะคะไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจประกันภัยซึ่งล่าสุดนะคะวันนี้ Smart Biz ได้นำเอาซีรีส์นะคะของประกันภัยที่เอาใจมนุษย์เงินเดือนโดยเฉพาะมาฝากกันค่ะ
ของเรานั้นมีสาขามากกว่า เก้าสิบ สาขา
เพราะมนุษย์เงินเดือนต้องเร่งรีบในการทำงาน มีรายได้จำกัด มีภาระรายจ่ายหลายอย่างในชีวิต ทำให้ต้องบริหารรายได้ที่มีอยู่อย่างมีแบบแผนจะซื้ออะไรสักอย่างก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องความคุ้มค่าเงินจึงเป็นที่มาของซีรีส์ประกันภัยมนุษย์เงินเดือนที่
เรื่อง โครงการที่จะ นะครับขณะเดียวกัน เรื่องของนโยบาย ของรัฐบาลนะครับซึ่งจะเอื้อต่อ
ทีคิวเอ็ม
ประกันทรัพย์สินนะครับ
Insurance Broker นายหน้าประกันชั้นนำของไทย
ทั้งหมดนี้เนี่ยเดี๋ยว
จับมือกับกรุงเทพประกันภัย พัฒนา product ที่คุ้มครองทุกแง่มุมในชีวิตทั้งประกันรถยนต์มนุษย์เงินเดือนที่ขยายความคุ้มครองไปถึง gadget ที่ได้รับความเสียหายขณะเกิดอุบัติเหตุและบริการเสริมรับส่งรถเข้าอู่ซ่อมและบริการรถใช้ระหว่างซ่อมฟรีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับวัยทำงานที่พิเศษตรงการคุ้มครองหนี้สินหากผู้เอาประกันเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพื่อไม่ให้เป็นภาระสำหรับคนที่รักประกันภัยอุบัติเหตุบวกโรคมะเร็งที่รวมเอาประกันอุบัติเหตุและประกันภัยโรคมะเร็งไว้ในกรมธรรม์เดียวกัน
ตุ๊กนะคะก็ขอ ต้อนรับพี่ๆ พี่น้องสื่อ คือ TQM เองเนี่ยเราก็จะมี Product ผลิตภัณฑ์นะคะออกมาสำหรับตอบโจทย์คุณลูกเปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนนะคะ
เหมาะกับคนวัยทำงานที่มีแคร์การ์ดไม่ต้องสำรองจ่ายหากเกิดอุบัติเหตุและหากพบมะเร็งจ่ายทันทีสูงสุด
ก็ถือได้ว่าเป็น
สี่แสน บาทประกันภัยสุขภาพมนุษย์เงินเดือนประกันสุขภาพสุดคุ้มสำหรับคนวัยทำงานมีแคร์การ์ดไม่ต้องสำรองจ่ายให้ความคุ้มครองแบบจ่ายตามจริงปิดท้ายที่ประกันสรรพภัยบ้านอยู่อาศัย
มาดูแลหรือหาคนที่มารองรับทำเรื่องของ เอ่อเอ่อค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้าง fix แล้วก็ตายตัว เอ่อ
Home Care Plan ที่สามารถซื้อได้ทุกประเภทที่อยู่อาศัยทั้งบ้านและคอนโดคุ้มครองทั้งตัวอาคารและทรัพย์สินเข้าใจง่ายเสียหายเท่าไหร่ดูแลสูงสุดตามต้นทุนที่ซื้อและยังคุ้มครองการโจรกรรมสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาท
เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ยุ่งไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาอะไร
ซีรีส์ประกันภัยมนุษย์เงินเดือนเป็นการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศรับประกันภัยโดยกรุงเทพประกันภัยและ
ครับ ยุ่งมาก TQM จึงรับรถไปซ่อมแทนคุณ gadget สำคัญมาก
TQM ติดตามรายละเอียดและเงื่อนไขกรมธรรม์แต่ละประเภทเพิ่มเติมได้ทาง
เราคุ้มครอง gadget เมื่อเกิดอุบัติเหตุด้วย
call center หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
คุณมีภาระเยอะ
ดับเบิลยู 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 ดอท TQM ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยูดับเบิลยู
เราเลยให้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน TQM ประกันรถยนต์มนุษย์เงินเดือนบริการหลากหลายเข้าใจมนุษย์เงินเดือน
ดับเบิลยู ดอทแบงค็อกอินชัวรันซ์ดอทคอม Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน
โทร หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด
ถือว่าธุรกิจประกันเองก็ customize มากขึ้นนะคะหรือว่าเลือกเจาะจงลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะคะที่มีความต้องการที่แตกต่างกันไปเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะโดนใจมนุษย์เงินเดือนหลายคนทีเดียวซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ด้วยนะคะ